สวัสดีค่ะ สุพัตราพาสวย วันนี้จะพามาดูการแก้ไขทรงคิ้วเล็กๆน้อยๆเพื่อให้สวยดูดียิ่งขึ้นค่ะ งานแก้ไขทรงคิ้วเป็นงานที่ยากกว่าสักใหม่เยอะนะคะ แต่สำหรับช่างพัดแล้วแก้ไขได้ทุกรูปแบบค่ะ คิ้วพังมาแค่ไหนก็แก้ไขได้ค่ะ เพียงแต่การแก้ไขอาจต้องใช้เวลาไม่ใช่ว่าแก้ไขครั้งเดียวแล้วสวยจบ อาจต้องแก้ไข 1-3 ครั้ง ค่อยๆลบ ค่อยๆปรับไป ขึ้นอยู่กับสภาพผิวและสีคิ้วเดิมว่า ลบได้ขนาดไหนในแต่ละครั้ง การดูแลคิ้วหลังลบก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะ ควรดูแลอย่างดีตามคำแนะนำของช่างค่ะ แน่นอนว่าคิ้วที่พังมาแล้วมาแก้ไขอาจไม่สวยเนียน 100% เหมือนก่อนสัก เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าอย่าคาดหวังมากนะคะ เพราะว่าถ้าผิดหวังมาเราก็จะรู้สึกแย่อีกกว่าเดิม แต่ทางที่ดีให้เลือกช่างฝีมือดีแต่แรกดีที่สุดค่ะ อย่าเห็นแก่ราคาถูก เพราะขนาดราคาแพงๆหลายเจ้ายังพังมาให้พัดได้แก้เลยค่ะ เหมือนที่เป็นข่าวดังล่าสุดคิ้ว4ชั้น 2 ชั้น ดีที่ว่ามีช่างรับแก้ให้ฟรี เพราะงานลบงานแก้ราคาสูงกว่าสักใหม่เยอะค่ะ อาจจะเป็น 2-3 เท่าได้ เพราะจากอยากเสียน้อยอาจจะเป็นเสียมากก็ได้ค่ะ เพราะราคาแก้คิ้วเริ่มต้นที่ 3,000 ถึง 10,000 หรืออาจจะ 15,000 หรือ 20,000 สำหรับอาจารย์ดังๆนะคะ พูดถึงข่าวคิ้ว4ชั้นฮือฮามากในช่วงนี้อีกนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าสักคิ้วราคาถูกกับเพื่อนบ้านและความเกรงใจซึ่งเป็นเพื่อนกัน จึงได้คิ้ว4ชั้นมาครอง ช่างที่สักให้ก็กระไรร่ำเรียนมาหรือเปล่าก็ไม่รู้จึงพังได้ขนาดนั้น ฝากถึงช่างทุกคนด้วยนะคะ ขอให้ใส่ใจคิ้วลูกค้าประหนึ่งว่าเป็นคิ้วตัวเอง ออกแบบทรงคิ้วให้สวยก่อน ให้ลูกค้าดูก่อนจนลูกค้าพอใจค่อยสักดีที่สุดค่ะ จะได้ไม่มีปัญหาทีหลัง ถ้าผิดพลาดตรงไหนให้รีบแก้ไขให้ลูกค้าทันที อย่าปล่อยให้ลูกค้ากลับไปทั้งคิ้วพังๆแบบนั้นมันเสียชื่อเรามากค่ะ ช่างพัดเองก็ไม่ได้เก่งยังมีผิดพลาดอยู่เหมือนกัน แต่ก็จะรีบแก้ไขให้ลูกค้าทันทีถ้าผิดพลาดตรงไหน แต่ถ้าช่างแก้ไขให้ลูกค้าไม่ได้ก็คืนเงินให้ลูกค้าได้ก็ดีนะคะ ถือเป็นการรับผิดชอบอันดับต้นๆ แล้วให้ลูกค้าไปหาช่างที่แก้ให้ได้ เพราะราคาแก้คิ้วพังมันแพงอยู่แล้ว ลูกค้าจะได้ไม่เสียเงินหลายต่อ จ่ายค่าสักคิ้วพังมาแล้วยังต้องมาเสียค่าแก้คิ้วแพงอีก ถ้าอยากมีคิ้วสวยไม่ต้องแก้ไขมาสักกับช่างพัดตั้งแต่แรกเลยนะคะ ช่างพัดรับแก้ไขปรับทรงเติมสี รับลบคิ้วพังล้างคิ้วปริง คิ้วมีปัญหาปรึกษาได้ค่ะ หรือโทร 0654919699 ช่างพัดเปิดให้บริการอยู่ที่ตลาดบางจาก ซอยสุขุมวิท 95 อยู่ท้ายตลาดนิดๆนะคะ เดินมาจากปากซอยประมาณ 150 เมตรค่ะ เดินทางสะดวกด้วยรถไฟฟ้ารถเมล์มาลงที่สถานีบางจากได้เลยนะคะ ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งๆให้ช่างพัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ